ครับวันนี้พี่พุทธจะมาซื้อชุดนักเรียนนะครับ ตามมาด้วย
อย่าเพิ่งครับ ร้านตรงไหนครับ ชิดซ้ายหน่อยครับถนนครับ ซ้ายครับซ้าย
ดีสิ
พี่เสือมายังค่ะ ว่าเห็นโทรบอกเลยเมื่อวาน
บ่แม่นเด้
ดีวันนี้ไม่มีเลยลูกตาดี
แฟนที่เอาของแล้วลืมเอาของมา
ยายมันนี่เพื่ออะไรมันสกปรกรู้ไหมเนี่ยมันต้องย้ายไปถึงนู้น
แต่ว่าได้ของครบอยู่
ค่ะ
นี่ได้มามื้อนี้
มาจากโมงมาเนี่ยค่ะ
แม่
แค่
วันนี้ที่ดี
ไปเอานะแค่เอาตั้งรถเกินมา
ดีมากเลยแม่ที่วันนี้ไม่มีเยลลี่ลูกตา
โอเค
ดีนะแม่ เกือบน้องกินเยลลี่ลูกตาตายแล้ว
ที่ไปใส่ตาวะ
กลับบ้านแล้วไม่ได้ไปใส่ต่อเลย
แล้วในตัวเอิ้นเธอจะมาบ่มื้อเนี่ย
โดนปะค่ะ
เอาสิสบายสามจะมาบ่
พี่โทรเอิ้นหนูเพราะว่าลูกหนูตื่นพอดี
บ่ไปเหมือนแต่
อาทิตย์นี้บ่ไปค่ะย่านโควิด
บ่สบายแน่
ก็เลยเพิ่งมาซื้อไงมัน
ได้ตัวสัตว์คูนะ
<laughs> พี่โทรน้ำบ่าย 3แล้วค่ะ
ที่เอาเบอร์โทรเท่าไหร่อยู่เด้
ค่ะ นี่อันนี้อะไร
เอาไว้ขอเบอร์เนี่ย
อันนี้อะไร โอ้โห
ขอเบอร์เนี่ย
080ค่ะเดี๋ยวนะคะพี่เปาเอา bye bye ครับ
วันนี้ดีมากที่ไม่มี
พี่เปา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เยลลี่ลูกตา
<laughs> พี่เปา
080ถ่ายรูป
เอาหันหน้ามาฝากกดเลยครับ
เอาอย่างเงินที่แต่งตัวรอแท้
ตาม
ติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะคะ
080
สำหรับคลิปนี้พี่โป๊ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย